นี่เดี๋ยวทุกคน อันนี้คือห้อง ห้องพักอยู่ท่าแตงรีสอร์ทเนาะ มื้อนี้ก็คือเป็นวันที่หนึ่งเดือนหกเนาะ วันเด็กน้อยสากลดากะเลยพาเด็กๆมาเที่ยวเนาะ นี่จะเป็นห้องพัก คืนละหกแสนกีบ มันจะมีสองเตียงเนาะ เตียง เตียงเยอะเตียงนึงแล้วก็เตียงน้อยเตียงนึงเด้อ โอ้ เขาเฮ็ดน่าฮักน่าฮักเนาะ เป็นตัวช้างเนาะ เตียงเบิ่ง โอ้ เตียงกระนุ่มดีเลยทุกคนเด้อ อันนี้วิวภายในห้องนอนเด้อ นี่มีไฟเนาะ มันจะเป็นชั้นเนาะ มันจะเป็นสองชั้น คือหรือว่าชั้นเคิงเขาฮ้องว่าชั้นเฮือนชั้นเคิงหั่นนะ นี่ อันนี้โซนเทิง อันนี้โซนลุ่มนี่จะเป็นแบบนี้นี่ นี่ อืม อยู่ทางนอกมันจะมี นี่โซนเทิงเด้อ อ่ะ เอาพาไปเบิ่งห้องน้ำ โอ้ เฮ้ ห้องน้ำเนาะ นี่ อันนี้คือห้องน้ำเนาะ มีอ่างจากุซซี่ ดาก็อาบน้ำแล้ว เสื้อชุดนอนแล้ว <laughs> เสื้อชุดนอนแล้วเนาะ อันนี้ก็ซักโครกเนาะ ห้องน้ำก็คักๆน่าฮักน่าฮักนะทุกคน งามเว้ย ผู้เริ่มกำลังเฮ็ดเฮือนอยู่กับเป็นสไตล์ห้องน้ำอยู่เฮือนก็ได้เด้อ อันนี้ห้องนอน อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าเด้อทุกคน มันจะเป็นบานนี่เป็นแว่นเนาะอันนี้เนาะ นี่ นี่ตู้เสื้อผ้าเนาะกว้างเนาะ โอ้มีเกิบพร้อมเอาเกิบมาเถอะก่อน ตู้เสื้อผ้าแต่มีเสื้อผ้าเนาะ ได้สัมผัสเสื้อผ้าเข้ามาเนาะ เป็นสองบานนี่ บานนี้ นี่ ดามักอันนี้นี่ มีตู้เซฟน้อยพร้อมเนาะ ลักเอามือเฮือนซะบ่เนาะ ตะคักตะคักน่าฮักน่าฮัก แต่ว่ายังมีเงินซื้อหลายเนาะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ อันนี้จะเป็นโต๊ะแต่งหน้าเนาะ เครื่องแต่งหน้าเฮาก็ยังมีปีหลายๆเนาะ เบบี้ไม ของลูกเนาะ พาลูกมาเที่ยวเนาะมื้อนี้ มีไดร์เป่าผมพร้อมเด้อนี่ สำหรับผู้เลือสระผมแล้วก็เป่าได้เนาะ โซนชั้นสองเนาะ นี่ เป็นห้องแบบนี้งามเลยทุกคน เฮ็ดเฮือนแบบนี้ก็คักได้ เป็นเฮือนชั้นเคิง สองชั้นนั่นแหละ มีคันไดเนาะ เราลงมาเบิ่งชั้นหนึ่งเนาะวันนี้ ชั้นหนึ่งมันเป็นอะไร มากันหลายคนเติบเนาะ มาเป็นทีม นี่ อันนี้เป็นโต๊ะเนาะ อันนี้ก็มีโทรทัศน์ให้เบิ่งพร้อม แล้วก็มีตู้เย็นน้อยเนาะเรามาเบิ่งตู้เย็นมันมีพี่เลยแน่เนาะ โอ้ คุ้มหมดทุกคน ห้องละหกแสนเนาะมีเบเต็มตู้เย็นเลยเนาะนี่ เบไส้งอนเบไฮนิเก้น แล้วก็มีอ่า ซัมเมอร์บี้พร้อมอู้คุ้มเว้ยหกแสนเนาะ มีแม่นเด้อนี่เด้อ ด่าซื้อมาเอง <laughs> อันนี้ชั้นลุ้มชั้น มาเบิ่งมีห้องน้ำพร้อมเด้ นี่มีห้องน้ำพร้อมเนาะอยู่หลุมกันเนาะ คักเว้ยทุกคนนี่ มีห้องน้ำอยู่หลุมพร้อม อ้าวมาเบิ่งนี่ แต่มาย้อนหมอนี่ได้นี่นี่เอ้าอุ่นอุ่นเอ้าวิดวิดวิด นอนรับอุยปุยอยู่นี่นะ เพิ่นมา <laughs> นอนเป็นนอนเนาะโอ้มีผ้าพร้อมเนาะ นอนเป็นนอนเนาะหมอนี่ พาหมอน้อยๆนี่มาเที่ยวแล้วนี่นะ <laughs> นะ วันนี้เราจะพาเอาไปเบิ่งวิวทางนอกเนาะเรามีคือเลยแน่ โอ้ท้าวอานนท์ เฮ็ดไปเลยนะ
กินเบอร์
กินเบ
<laughs> กินเบ
กินเบ
กินเบ กินน้ำแน่ดู
กินเบสี่สิบ
<laughs> เอาอเล็กเดซะ
โอ้เสียงแคนเสียงพิณไหนเนาะแม่นบ่เสียงแคนเสียงพิณไหนเนาะ
มันลักไปทางนี้บ่ มันลักไปทางนี้บ่อเล็กนะ
มาได้
โอ้หมอนี่ลัก
เออมันที่อีก
เบิดเด้อ
กูหิวข้าว
นี่
เมื่อกินหิมที่
แล้วหมอนี่กูเบิ่ง
บ่บ่ยังอยู่
เออ แล้วมันยังทันได้กินข้าวแรงติ
เอาเขาไม่ได้ที่มีเขาเขาเขาหันดูครับ
เสียงเสียงพิณกับเสียงแคนได้ติเนาะ
เอาบ่ข้าวหันบ่บ่ข้าวพ่อป้อนเอาบ่
เออ
ได้แม่นบ่
ได้แหละ
เอาบ่
หิวเขาแล้วคุณ
ฮะ
ได้แล้ว
ปิดแล้วบ่
เอาไปซัก
ไปกินแต่ขนม
ยังเฮ็ดบ่เป็น
ไปกวดเลือดขาดสารอาหาร
บ่เสียงแคนเสียงพิณได้ติเขาได้อย่างงี้
กินแต่ขนม
เขาให้กินข้าวนะ
อืมเปิดได้เสียงพิณนะ
นี่ให้เพิ่นรำบัดนี้
ถูกชักยา
<laughs> เอาเขาฟังหมอลำบ่
ฟังหมอลำได้บัด
กินเบียร์ฟังหมอลำ โอ้คัก
อึ่งย่างเฮาเด้
มาแล้วเด้อบัดนี้
<laughs>
<laughs> เอ้ย
แซ่บบ่ อานนท์กินหยังฮะ โอ้ กินไก่ได้เสย
พวกล่างมันต้องคิดไปก่อนแน่เนาะคิดไป
<laughs>
โอ้ย
ก่อนคำเว้าเนาะ
มาบัดนี้ผู้ฟังเอ้ย
<laughs>
มาเจอกับคณะลำเดือนกอกร พบกับพวกกระพาเมาเลี้ยว
<laughs> เบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะ เอามาเบิ่ง กลางคืนในทุกคนอันนี้นะ เนี่ย อยู่ทางนอกเด้ออันนี้เด้อ นี่ มันจะมีจักห้องวะ หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ มีสี่ห้อง อันชั้นเทิงเนาะ โซนเทิงจะมีสี่ห้อง คืนหนึ่งหกแสนกีบเด้อทุกคนเด้อ จะมีสี่ห้อง ห้องหนึ่งจะมีสองเตียงนอนเด้อ กะคักดี กะคุ้มอยู่ได้ทุกคนเลย เฮามาเป็นครอบครัวก็ได้นะ เพิ่นก็มีได้จำกัดเนาะ เฮาจะมา เฮาจะนอนจักคนก็นอน สี่ห้าคนก็ได้นะ แต่ว่ารถเพิ่นเฮาจอดอยู่พู้นแหละ อันนี้โซน A อยู่เทิงสุด แล้วมันจะมีโซนริมน้ำทุกคน อยู่แคมน้ำนะ อยู่พู้นแหละ มันมืด มันมีค่อยเห็น ผู้เลออันมักเที่ยวแนะนำมาแล้วเด้อ มักเที่ยวชิลๆมักบรรยากาศนี่นะ มาได้